สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอาจารย์ปู่นะครับ อาจารย์ปู่ไปไหนเนาะอาจารย์ปู่ ตื่นยัง อ้าวตื่นแล้วนี่
ร้อนว่ะ
ไหนว่าเมื่อคืนว่าฝนจะตกไม่เห็นตกเลย
มันจะตก กำลังมา
เอ๊ะ
มาไม่ถึง
มันยังมาไม่ถึงอ๋อมันยังฝนยังมาไม่ถึงนะ
อืม
อ้าว มันติด แวะพักอยู่พักพักปั๊มน้ำมันที่ไหนบ้างอ่ะ เออ
เติมน้ำมันอยู่มั้ง
เติมน้ำมันอยู่ใช่ไหมอ๋อ นึกผมนอนอยู่เมื่อคืนนึกว่ามันจะตกเห็นอาจารย์ปู่ว่าฝนมันจะตก
ยัง
อ๋อ
รอบๆอยู่
ผมมันยังรอรออยู่ รอเข้าน้ำมัน
มาเข้าอีสานอยู่
โอ้เข้าอีสานอยู่ก็ยังจะมา
อืม
อืม ค่อยจะมาภาคกลาง
อืม ไปมาภาคตะวันออก
อ๋อวันไหนจะมา
อืมก็ไม่แน่นะ
มันอยู่ที่ว่ามันเติมน้ำมันเร็วก็ได้มาเร็วใช่ไหม กินข้าวยังเนี่ย
ยัง
อ้าว
ข้าวเพิ่งสุกเมื่อกี้
อืม พยัก น้ำผึ้งมะนาวยังเช้าเนี่ย
นี่
นิดหน่อย
ในตู้นู้นมี
อืม
ตู้นี่ออกนั่น
อ๋อ อะไรกับข้าว
อย่าร้องเลย
อ้าว แล้ว ทำไมมัน มันขึมมันอะไรอย่างเงี้ยมันอะไรอย่างเงี้ยนี่
เนี่ย
มันจะมาตอนไหนนี่ bye bye มาไหม bye bye หรือ
ไม่แน่
อ๋อหรือถ้าป๋าผิวมันก็มาเลย
อืม
หรือไม่แน่
อืมไม่แน่
เป็นไงหลับฝันดีโอ้บายไม่แน่
บ่ายนะไม่แน่ อืม
ลองพยากรณ์อากาศหน่อยดิ
ก็ไม่น้อย แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมาถึงเนี่ย
อืม สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาบอกว่ามันจะมาสิบเปอร์เซ็นต์บ่
อืม สิบเปอร์เซ็นต์
มา มาน้อยยัง
ก็ตกมันก็เหี่ยวจักจั่นอย่างเนี้ย
อ้าว เขาเรียกอะไรตก หำดอกมะม่วงอะไรอย่างงี้บ่
อืม ชะล้างดอกลำไยมะม่วง
อ๋อแล้วมันก็ติดไหมล่ะมันจะติดไหม
ถ้ามันฉะอันนี้แล้วก็มันก็ติด เพราะ ทุกเช้านี่มันจะเป็นหมอก
อ๋อ
ถ้าหมอกลงนี่มันเรียบร้อยหมดอะ
ทำไมอ่ะ
ดอกลำไยดอกมะม่วง
ป้าเคยปลูกอยู่บ่
มันแห้งแล้วเฮ้ยอยู่บ้านปลูก
อ๋อ
ปลูกลำไย
ปลูกกี่ไร่อ่ะ
พอ ไม่ถึงไร่หรอก
อ่ะปลูกน้อยยัง
สี่ห้าต้น
อ้าวปลูกน้อยยังนึกว่าปลูกเป็นสิบยี่สิบไร่เหมือนเขา
ผมยี่สิบไร่ของเขามีไร่เยอะ
อ๋อ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อาจารย์ปู่พยากรณ์อากาศว่าบ่ายๆน่าจะมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามอาจารย์ปู่ใหม่ว่าบ่ายๆจะมาหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์ปู่ ฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมให้กดไลค์กดแชร์กดยังไงไหมนี่ติดตามไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอ้า ไม่ติดตามอาจารย์ปู่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบหกเดี๋ยวติดตามอาจารย์ปู่แต่ว่าเขาต้องแฟนคลับต้องติดตามอาจารย์ปู่จะเผื่อมีอาจารย์ปู่ได้ เต็มเต็มมาเพราะงวดที่แล้วก็สามแปดก็เข้าเต็มเต็มแล้ว มาแล้วลูกน้องป๋ามาแล้วเนี่ยดีดนิ้วดิป๋าเรียกมาดิ เรียกมาหน่อยอาจารย์ปู่เรียกมาหน่อย
ขึ้นไหม
อ้าว
ไง
จะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นไหม ป๋าเขาจะเรียก ศิษย์รักเขาขึ้นนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่าป๋า เรียกดิ
ไม่ขึ้นหรอกมันไม่มีเก้าอี้ไม่ขึ้น
ให้ อ่าเอาเก้าอี้ไปนั่งบ่
นอนตรงนู้น
อ๋อตอนคืนมันนอนอ่ะตอนคืน
ฮะ
ตอนคืนมันนอนไหน
คือนอนเต็มถนน
อ๋อป๋าไม่ไม่เรียกมานอนข้างๆหน้าประตูประตู
เออมันไม่มา ถ้าฝนตกมันอยู่นี่หมด
อ๋อ ครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่อึกพามวลกับอาจารย์ปู คอยติดตามอาจารย์ปูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ